จากกรณีรายการทีวีดังที่มีการดีเบตในหัวข้อไขทางออกวิกฤตการเมืองระหว่างนายจตุภัทร์บุญภัทรรักษาหรือนายไผ่ ดาวดินและอุ๊ หฤทัยม่วงบุญศรีจนกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงร้อนแรงในโลกออนไลน์ โดยนายวิบูลย์บุญภัทรรักษาพ่อของไผ่ ดาวดินได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงเรื่องนี้ระบุว่าครอบครัวเราดีใจที่ไผ่ไปเวทีจอมขวัญประทะกับอุ๊เราไม่เห็นด้วยที่หลายคนแสดงความคิดเห็นว่าไผ่ไม่ควรไป หากใครชอบสังเกตไผ่ไม่ทะเลาะกับอุ๊แต่ไผ่พยายามใช้เวทีนี้ให้สังคมเข้าใจอะไร เราชอบส่วนอุ๊ไร้สาระและไผ่ได้ล่อให้อุ๊แสดงธาตุแท้อย่างสุดๆแล้วใครว่าไผ่อย่างไรครอบครัวเราชื่นชมไผ่ ต่อมาล่าสุดวันที่ 6 พฤศจิกายน อุ๊ หฤทัยม่วงบุญศรีก็โพสต์ข้อความฝากถึงนายวิบูลย์พ่อของไผ่ ดาวดินผ่าน Facebook ระบุตอนหนึ่งว่า ถึงคุณพ่อของน้องไผ่ ดาวดิน ธาตุแท้ดิฉันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่คุณจะคิดปกติดิฉันเป็นคนเถื่อนดิบหยาบสถุลแล้วแต่ค่ะแต่ดิฉันไม่เป็นคนขายชาติระวังนะคะระวังว่าลูกคุณจะเป็นคนขายชาติแบบไม่รู้ตัว แต่คุณสร้างศัตรูให้ลูกคุณ คุณผลักดันให้ลูกคุณไม่มีตาถอยหลังตั้งแต่ดิฉันแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมาก็ยังไม่เคยด่าว่าโจมตีให้ร้ายน้องไผ่ ดาวดินให้เสียหายเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือแม้แต่เมื่อวานหลังจบรายการดิฉันกับไผ่ก็ได้แสดงความเห็นใจซึ่งกันและกันตามแบบฉบับของเราที่เป็นคนไทยด้วยกันแล้วทำไมคุณโพสต์แสดงความคิดเห็นที่ดิฉันอ่านแล้วคุณเป็นพ่อคุณไม่ควรหาศัตรูให้ลูกว่าดิฉันแสดงธาตุแท้อะไรคะ นอกจากนี้อุ๊ หฤทัยยังได้ตั้งคำถาม10ข้อถึงนายวิบูลย์ในฐานะที่เป็นพ่อด้วย พร้อมระบุว่าถ้ามีโอกาสวันข้างหน้าเราอาจได้พบกันแบบคนไทยทั่วไปที่เคยมีแต่ความสุขเหมือนเมื่อก่อนหน้าแค่เพียงไม่กี่ปี